รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย
เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพ่อเพียง
เริ่มต้นเนี่ยในช่วงที่เราเจอผลกระทบตอนโควิดนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเราจะทำยังไงให้มันมี รายได้เข้ามา แล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งก็มาคิดถึงในส่วนของที่พ่อหลวงเราสอนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราจะทำยังไงให้มีภูมิคุ้มกันตรงเนี้ยพอปลูกผักแล้วเราเริ่มกินเอง พอส่วนที่เหลือเราเริ่มแบ่งปัน แล้วมันก็สร้างรายได้ให้เรา มันยังสามารถสร้างเป็นอาชีพให้กับตัวเรา แล้วก็เพื่อนๆหรือคนที่สนใจ ให้เขาไปต่อยอดสร้างอาชีพได้ด้วย มันกลายเป็นความพอเพียงที่พี่ได้รับ แล้วก็มีความสุขมากด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Triple M Magazine on Air นะคะเราพบกันทุกๆวันเสาร์ทางทรบห้าเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้กรมการปกครองนะคะฝากข่าวประชาสัมพันธ์มาค่ะว่าปปช.ได้ประกาศผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามกรมการปกครองนั้นได้ผลคะแนนมากถึง เก้าสิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ในด้านของความโปร่งใสในการดำเนินงานของกรมการปกครองนั้นอยู่ในระดับผลการประเมินระดับ เอ ไม่โกงโปร่งใสร่วมใจต้านทุจริตคือจิตสำนึกคนกรมการปกครองค่ะเอาละค่ะและนั่นก็คือข่าวดีๆจากกรมการปกครองนะคะเราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและในช่วงนี้นะคะมีข่าวประชาสัมพันธ์จากจังหวัดหนองบัวลำพูฝากมายังพี่น้องประชาชนกันนะคะจังหวัดหนองบัวลำพูได้จัดตั้งวิทยาลัยผ้าทอหนองบัวลำพูจำนวนสองแห่งคือกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มทอผ้าบ้านนาคำไห่เทวาผ้าไทยตำบลนาคำไห่อำเภอเมืองและสองศูนย์เรียนรู้และออกแบบขวัญตาตำบลโพชัยอำเภอเมืองซึ่งจากกระบวนการขับเคลื่อนงานได้มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานของวิทยาลัยพร้อมกำหนดและพัฒนาหลักสูตรซึ่งจะมีทั้งหลักสูตรสำหรับฝึกอาชีพสำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนาทักษะไปประกอบอาชีพและหลักสูตรระยะสั้นสำหรับนักท่องเที่ยวรวมแล้วจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบหก หลักสูตรและนั่นคือข่าวประชาสัมพันธ์จากจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะและในช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสกู๊ปจากจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะจังหวัดหนองบัวลำพูโดยกรมการพัฒนาชุมชนนะคะมีการเปิดตัววิทยาลัยผ้าทอหนองบัวลำพูวิทยาเขตเทวาผ้าไทยขึ้นอย่างเป็นทางการนะคะเพื่อเป็นการสืบสานองค์ความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นให้สืบทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดเล็กๆที่มีความยิ่งใหญ่ในเรื่องของผ้าทอพื้นเมืองที่สวยงาม ทั้งในเรื่องของลวดลายที่หลากหลาย และสีสันที่โดดเด่นสะดุดตา ถือได้ว่าเป็นแหล่งผลิตผ้าทอพื้นเมืองที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศ กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ได้เล็งเห็นศักยภาพของจังหวัดหนองบัวลำพูในด้านนี้ จึงร่วมกับทางจังหวัดหนองบัวลำพู และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองบัวลำพู ขับเคลื่อนการจัดตั้งวิชาลัยผ้าทอหนองบัวลำพูขึ้น เพื่อเป็นการยกระดับผ้าทออีสานสู่สากล และถือได้ว่าจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นจังหวัดนำร่องในการจัดตั้งวิชาลัยผ้าทอของประเทศ เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ณ กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านนาคำไฮ เทวาผ้าไทย ตำบลนาคำไฮ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู ได้มีการจัดพิธีเปิดตัววิชาลัยผ้าทอหนองบัวลำพู วิทยาเขตเทวาผ้าไทยขึ้นอย่างเป็นทางการ ในการจัดงานครั้งนี้ นายเวียงชัยแก้วพินิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี มีนายอัมพลลมปลิว พัฒนาการจังหวัดหนองบัวลำพู กล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการ และนายกิติพันธ์สุทธิสาผู้อำนวยการวิชาลัยผ้าทอหนองบัวลำพู วิทยาเขตเทวาผ้าไทย ร่วมให้การต้อนรับ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนเอกชน คณะอนุกรรมการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ระดับอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ตัวแทนผู้ผลิต ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ ชุมชนประเภทผ้า และเครื่องแต่งกายจำนวน หก อำเภอ สื่อมวลชนทั้งจากส่วนกลางและส่วนท้องถิ่น เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง โดยภายในงานครั้งนี้มีการจัดสาธิตหลักสูตรฐานเรียนรู้ต่างๆ ให้ผู้เข้าร่วมงานได้ร่วมกิจกรรมอีกด้วย
วิชาลัยเทวาผ้าไทยนี้จะมีโครงสร้างการออกแบบหลักสูตรมา ยี่สิบ กว่าหลักสูตรนะครับ เพื่อที่จะ พัฒนาโครงสร้างแล้วก็ถอดภูมิปัญญาออกจากชุมชนนะครับ ออกจากชาวบ้านนะครับ ที่มีภูมิปัญญาอยู่แล้วนะครับ เข้ามาอยู่ในหลักสูตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานทอผ้า งานย้อม การมัดหมี่ กระบวนการเก็บขีด กระบวนการออกแบบลายนะครับ แต่ละสาขานี่มันจะอยู่ในการกระบวนการทอทั้งหมดนี้มันจะแยกออกเป็นอาชีพของการทำได้ทุกอย่างเหมือนรวบรวมทั้งอาชีพและความรู้เข้ามาอยู่ในวิชาลัยแห่งนี้ครับ ที่นี่ก็จะสอนองค์ความรู้ที่ไม่หนีห่างจากจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ก็จะมีพื้นฐานจากเดิมอยู่แล้ว เราก็จะมาพัฒนาเปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อย จะไม่ไปเปลี่ยน ภูมิปัญญามากครับผม
โครงการวิชาลัยผ้าทอหนองบัวลำพู จัดตั้งขึ้นเพื่อสืบสานองค์ความรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่นอันทรงคุณค่า ให้สืบทอดต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน ภายใต้แนวคิด ประชาชนสอนประชาชน บริหารจัดการโดยประชาชน และประชาชนเป็นผู้รับผลประโยชน์ มูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ร่วมกับแพทยสภา สถาบันพระปกเกล้า กระทรวงสาธารณสุข และนักศึกษาปทพรุ่นที่ แปด แถลงข่าวโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในการแถลงข่าว มีเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า นายกแพทยสภา และนักศึกษาปทพรุ่นที่ แปด ร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ณกระทรวงสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร สำหรับโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติได้กำหนดจัดกิจกรรมในวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัยและโรงพยาบาลสุโขทัยจังหวัดสุโขทัย
โครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติวัตถุประสงค์คือการนำแพทย์ผู้เชี่ยวชาญไปยังพื้นที่ที่มีความต้องการและขาดแคลนโดยมีการสำรวจล่วงหน้านะครับโดยเฉพาะในต่างจังหวัดที่ห่างไกลและมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจำนวนน้อยครับขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้ในพื้นที่โรงพยาบาลสุโขทัยและโรงพยาบาลศรีสังวรสามารถตรวจรักษาได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
การได้เดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่ใหม่ๆ มักจะสร้างประสบการณ์ที่ดีเสมอ และครั้งนี้ก็เช่นกัน กับจังหวัดเล็กๆ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมักจะเป็นเพียงทางผ่านเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายอื่นๆต่อไป แต่รู้ไหม ถ้าคุณได้ลองมาสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของที่นี่ คุณจะหลงรัก ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม และที่นี่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกับเส้นทางท่องเที่ยววิถีแพพันธุ์ ก่อเกิดเป็นแหล่งสืบสานภูมิปัญญาผ้าทอทรงคุณค่า ภายใต้ชื่อ วิชาลัยผ้าทอหนองบัวลำพู จำนวนสองแห่ง มาเปิดประสบการณ์และสัมผัสมนต์เสน่ห์ของผ้าทอพื้นเมืองหนองบัวลำพู จบที่เดียวเที่ยวเรื่องผ้า กับที่นี่ หนองบัวลำพู
ต่อไปนี้การติดต่อบริการภาครัฐจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เมื่อมีอำเภอสะดวก เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ให้บริการด้วย Service Mind ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียว ง่าย ทั้งผู้รับบริการและผู้ให้บริการ และเพิ่มบริการคัด รับรองเอกสารการทะเบียนภาษาอังกฤษ เพื่อช่วยประชาชนให้ประหยัดทั้งเงิน และเวลา แล้วชีวิตอเล็กก็ง่ายขึ้นอำเภอสะดวก สะดวกสำหรับทุกคน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
การได้เดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่ใหม่ๆ มักจะสร้างประสบการณ์ที่ดีเสมอ และครั้งนี้ก็เช่นกัน กับจังหวัดเล็กๆ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมักจะเป็นเพียงทางผ่านเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายอื่นๆต่อไป แต่รู้ไหม ถ้าคุณได้ลองมาสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของที่นี่ คุณจะหลงรัก ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม และที่นี่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกับเส้นทางท่องเที่ยววิถีแพรพันธุ์ ก่อเกิดเป็นแหล่งสืบสานภูมิปัญญาผ้าทอทรงคุณค่า ภายใต้ชื่อ วิชาลัยผ้าทอหนองบัวลำพู จำนวนสองแห่ง มาเปิดประสบการณ์และสัมผัสมนต์เสน่ห์ของผ้าทอพื้นเมืองหนองบัวลำพู จบที่เดียวเที่ยวเรื่องผ้า กับที่นี่ หนองบัวลำพู
กลับเข้าสู่รายการที่เป็น Magazine onair นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหลักสูตรหนึ่งค่ะที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเชิญชวนให้ประชาชนไปอบรมหลักสูตรกขคเกษตรปลอดสารพิษไขกุญแจสู่ความสุขนะคะเป็นความสุขอย่างยั่งยืนโดยท่านพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะมาร่วมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินชีวิตสร้างความอยู่ดีกินดีรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและประชาชนในวงกว้าง การน้อมนำแนวพระราชดำริหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้เราดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขอันจะนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน พอใจฟาร์มเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาคืออีกหนึ่งสถานที่ที่เกิดจากแรงบันดาลใจของพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ต้องการทำฟาร์มเกษตรอินทรีย์โดยน้อมนำแนวพระราชดำริหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาแบ่งปันความรู้สู่ครอบครัวคนรุ่นใหม่ผ่านหลักสูตรกขคเกษตรปลอดสารพิษไขกุญแจสู่ความสุขซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สอง
มันเริ่มจาก จากได้ไปอบรมในหลักสูตรจิตอาสาแล้วนะครับ ในหลักสูตรก็จะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ หลังจากจบมาแล้วเนี่ยมันก็เกิดวิกฤตการณ์โควิดนี่แหละ ก็เอาครอบครัวมาไว้ที่นี่ เรามาต่อยอดในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ ยามมีวิกฤตเนี่ยในหลวงท่านทรงคิดไว้ให้เราแล้วว่าอย่างน้อยเนี่ยเราพึ่งพาอาศัยตัวเองเบื้องต้นได้ แล้วของพี่เนี่ยมาต่อยอดสามารถทำเป็นคอร์สอบรมต่อยอดเนี่ยตอนนี้รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามเต็มแล้วรุ่นสี่จะเปิดต่ออีกแล้วใช่ไหมพี่ไม่ใช่มาที่นี่แค่เรียนรู้ในเรื่องของเกษตรอย่างเดียว แต่เราสามารถสร้างอาชีพให้กับคนแถวนี้โรงแรมที่ท่านมาพัก คนก็มาอยู่แรงงานที่มาปลูกผักอยู่ตรงนี้ก็เป็นแรงงานที่คุณตกงานมาหรือไม่มีงานทำที่มาสร้างอาชีพให้กับคน ชุมชนในย่านนี้
สำหรับใครที่ได้มาเรียนหลักสูตรนี้จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงได้ลงมือทำจริงตั้งแต่การเตรียมดินการเพาะเมล็ดพันธุ์ผักการวางผังฟาร์มการระบายน้ำการทำปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพเรียกได้ว่าเรียนจบหลักสูตรสามารถนำความรู้กลับไปทำที่บ้านได้เลย
ฝากไว้กับน้องๆคนรุ่นใหม่นะครับว่าอย่าไปท้อนะครับกว่าพี่จะมาถึงวันนี้ก็ล้มลุกคลุกคลานมา อย่างคำว่ากว่าจะเป็นผีเสื้อที่สวยงามทุกมันต้องเป็นหนอนที่น่าเกลียดมาก่อนทั้งนั้น อย่างนั้น บางอย่างที่พี่ทำแล้วประสบความสำเร็จน้องมาสามารถมาก๊อปปี้น้องอาจจะไม่ต้องเป็นหนอนเลยพัฒนาก้าวข้ามขั้นของความเป็นหนอนมาสู่เป็นผีเสื้อที่สวยงามก็ได้เอาไปใช้ให้ถูกทางแล้วพี่ทำให้น้องเห็นเขาเรียกว่าสอนให้จำทำให้ดูอยู่ให้เห็น ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับวิกฤตนี้ไม่ใช่เฉพาะบ้านเราเขาเป็นทั่วโลกแต่บ้านเราเนี่ยยังดีที่มีพระบารมีแล้วก็พระมหากรุณาธิคุณความมีอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พ่อหลวงของเราที่วางไว้ให้สู้กับวิกฤตที่จะเกิดขึ้นท่านเหมือนท่านทรงเล็งเห็นแล้วว่าจะเกิดภัยพิบัติกับมวลมนุษยชาติท่านวางไว้เราเพียงทำตามพ่อสอน ก็จะ มีทางรอดแล้วก็อยู่ได้ในสังคมอย่างพอเพียง
บริษัทปตท.จำกัดมหาชนร่วมกับกองทัพบกมอบรางวัลในโครงการบทเพลงรักแห่งแผ่นดินปีที่สิบภายใต้แนวคิดหนึ่งทศวรรษร้องบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์โดยมีพลโทสันติพงษ์ธรรมปิยะเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบกเป็นประธานและมีนางสาวดวงพรเที่ยงวัฒนธรรมรองกรรมการผู้จัดการใหญ่กำกับดูแลองค์กรและกิจการสัมพันธ์บริษัทปตท.จำกัดมหาชนร่วมมอบรางวัลในพิธีการประกวดวงดนตรีจากบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงชิงเงินรางวัลกว่า แปดแสน บาทโดยในปีนี้วงที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ ดี เอส อาร์ ยู Band จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงฝ่ายมัธยมส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือวงอุดรพิทยานุกูลจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลและรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองคือวงนัทชัยทัศน์จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา
ดีใจมากค่ะ คือทุกคนฝึกซ้อมกันมาอย่างหนักค่ะ แล้วก็ทุกคนก็เต็มที่มากๆค่ะ แล้วก็ผลเป็นที่น่าพึงพอใจค่ะ คือทุกคนทำการบ้านกันอย่างหนักหน่วงค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณโรงเรียนค่ะที่ให้โอกาสพวกเราได้มาเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็ขอขอบคุณรายการ ดีๆค่ะรายการบทเพลงรักแห่งแผ่นดินค่ะที่ให้โอกาสพวกเราได้แสดงความสามารถของตัวเองแล้วเราก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆด้วยผู้ปกครองที่คอย support ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์ด้วยค่ะ
สำหรับโครงการบทเพลงรักแห่งแผ่นดินเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาทั่วทุกภูมิภาคได้มีเวทีในการแสดงความสามารถทางดนตรีอีกทั้งยังเป็นการปลูกจิตสำนึกในด้านความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักของประเทศไทย
สวัสดีครับ
เอ้ย bro ขอแอร์แบบเย็นเฉียบเปิดทีเดียวอะโลกทั้งใบนั้นเย็นเจี๊ยบถ้าให้เนี้ยแบบผมขอแบบประหยัดไฟอะถ้าเกิด bro ไม่มีผมคงต้อง
มีครับ ต้องรุ่นนี้แบบไม่กินไฟขอแค่ bro นั้นต้องใส่ใจ ปลูก
ปลูกแล้วเย็นทั้งคุณเย็นทั้งบ้านถ้าอยากเย็นกันทั้งเมืองแค่ปลูกแล้วแชร์พร้อมแฮชแท็ก มาร่วมปลูกเพื่อเปลี่ยนไปพร้อมกันปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
การได้เดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่ใหม่ๆมักจะสร้างประสบการณ์ที่ดีเสมอ และครั้งนี้ก็เช่นกัน กับจังหวัดเล็กๆทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งมักจะเป็นเพียงทางผ่านเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายอื่นๆต่อไป แต่รู้ไหมถ้าคุณได้ลองมาสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของที่นี่คุณจะหลงรัก ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม และที่นี่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกับเส้นทางท่องเที่ยววิถีแพรพันธุ์ ก่อเกิดเป็นแหล่งสืบสานภูมิปัญญาผ้าทอทรงคุณค่าภายใต้ชื่อวิชาลัยผ้าทอหนองบัวลำพูจำนวนสองแห่ง มาเปิดประสบการณ์และสัมผัสมนต์เสน่ห์ของผ้าทอพื้นเมืองหนองบัวลำพูจบที่เดียวเที่ยวเรื่องผ้ากับที่นี่หนองบัวลำพู
กลับเข้าสู่รายการที่เป็น M Magazine on Air ค่ะ ในช่วงนี้ยังคงมีข่าวประชาสัมพันธ์จากจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ฝากข่าวไปยังพี่น้องประชาชนค่ะ จังหวัดหนองบัวลำพูได้จัดตั้งวิทยาลัยผ้าทอหนองบัวลำพูจำนวนสองแห่งคือ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มทอผ้าบ้านนาคำไห่เทวาผ้าไทย ตำบลนาคำไห่อำเภอเมือง และสอง ศูนย์เรียนรู้และออกแบบขวัญตา ตำบลโพชัยอำเภอเมือง ซึ่งจากกระบวนการขับเคลื่อนงานได้มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานของวิทยาลัย พร้อมกำหนดและพัฒนาหลักสูตร ซึ่งจะมีทั้งหลักสูตรสำหรับฝึกอาชีพสำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนาทักษะไปประกอบอาชีพ และหลักสูตรระยะสั้นสำหรับนักท่องเที่ยว รวมแล้วจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบหก หลักสูตร นั่นเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ และในช่วงนี้เราก็ยังคงมีสกู๊ปที่น่าสนใจ จาก Exim Bank ที่อยู่เคียงข้างผู้ส่งออกค่ะ หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มีมาตรการอย่างไรที่ Exim Bank จะขับเคลื่อนช่วยเหลือผู้ประกอบการ รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
คุณผู้ชมครับจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะนอกจากประเด็นที่เราต้องติดตามเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดเรื่องของผลกระทบทางเศรษฐกิจก็เป็นอีกประเด็นที่หลายคนจับตามองเช่นเดียวกันตอนนี้ครับมีหลากหลายมาตรการที่จะออกมาให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนในทุกๆกลุ่มโดยเฉพาะผู้ประกอบการต่างๆที่ได้รับผลกระทบนะครับวันนี้ครับผมได้รับเกียรติจากทางด้านของกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะครับคุณพิสิทธิ์เสรีวิวัฒนาครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นอยากให้คุณพิสิทธิ์ลองประเมินฮะภาพรวมตอนนี้จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยจะมีผลกระทบต่อบรรดาผู้ประกอบการชาวไทยมากน้อยแค่ไหนฮะ
คนที่รับผลกระทบมากสุดในช่วงแรกก็คือผู้ส่งออกไทยที่ส่งไปจีน เราก็เลยได้มีมาตรการช่วยเหลือเขา มาตรการแรกที่เราออกไปก็คือให้พักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยถึงหกเดือน
ครับ อืม และอย่างนี้ผู้ประกอบการที่เขาขาดเรื่องของสภาพคล่องเรามีมาตรการในการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประกอบการกลุ่มนี้ยังไงบ้างฮะ
พอเราเห็นแล้วว่าผู้ประกอบการเนี่ยเขา ไม่รับการชำระหนี้ เราก็เลยมีมาตรการในการเสริมสภาพคล่องให้กับเขา ก็คือกระทรวงคลังเนี่ยมีนโยบายให้ธนาคารออมสินมาช่วยปล่อยกู้ เพื่อให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั้งหมดให้วงกู้ถึง ยี่สิบ ล้านบาท
อืม
ต่อราย ให้ระยะเวลายาวไปจนถึง เจ็ด ปี มาตรการที่สองก็คือว่าก็มีการร่วมกับสำนักงานประกันสังคม
ครับ
ในการให้กู้ ซึ่งมีมาตรการที่ออกมาใหม่เนี่ยก็คือให้กู้ยาวถึง
ครับ
เจ็ด ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นตั้งแต่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็กลุ่มที่มองเห็นโอกาสและยังมีเงินเหลืออยู่
ครับ
ก็ให้เงินกู้วงเงินถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อรายระยะเวลายาวไปจนถึง
ครับ
เจ็ด ปี ดอกเบี้ยก็ต่ำด้วยนะครับสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ต่อปีเอง นั่นคือสามมาตรการหลักที่ออกมาเพื่อช่วยผู้ประกอบการในภาวะนี้
ฝากถึงผู้ประกอบการไทยหน่อยฮะว่า Exim Bank ในการดูแลพี่น้องผู้ประกอบการไทยในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้เราจะเดินหน้าไปด้วยกันยังไงฮะ
สำหรับผู้ประกอบการไทยในภาวะนี้ ต้องมีการเตรียมพร้อม หนึ่งก็คือว่าให้สำรวจนะครับว่าซัพพลายเออร์ของท่านยังคงโอเคอยู่ กรณีที่ท่านจะเริ่มกลับมาทำการผลิต สองคือเริ่มมีการปรับปรุงกระบวนการผลิตตนเอง หรือว่าดูบุคลากรให้มีความพร้อม สามคือท่านต้องเตรียมสภาพคล่องของท่านนะครับ โดยการที่ท่านต้องเริ่มคุยกับธนาคารว่าเออกรณีที่ท่านจะกลับมาทำการผลิตใหม่เพื่อส่งออก มาตรการสุดท้ายอยากจะให้ท่านเนี่ยคุยกับคู่ค้าของท่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองคิดดูว่าผู้ประกอบการที่มีการซื้อของจากท่านเนี่ยสถานะเขายังดีอยู่ไหม
ครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้ประกอบการที่อยู่ในภาคของการส่งออกและภาวะการแบบนี้รู้สึกว่า ไม่รู้จะหันหน้าหาทางออกอย่างไรทาง Exim Bank เองก็จะเป็นสถาบันการเงินที่พร้อมจะให้คำปรึกษาที่เหมาะสมกับท่านนะครับครับวันนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะครับคุณพิสิทธิ์เสรีวิวัฒนาครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ทุกคำมีความหมาย
เมื่อสมัยสักสี่สิบกว่าปีป่าแถวเนี้ยจะอุดมสมบูรณ์มากแต่ว่าด้วยวิถีชีวิตของชุมชนไม่มีอาชีพอะไรหันหน้าเข้าป่าลักลอบตัดไม้แทบว่าจะกลายเป็นเขาหัวโล้นพอโครงการนี้เกิดขึ้นมาก็มีหลายหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะ ซี พี เอฟ ระดมมวลชนเข้าไปช่วยกันปลูกเพื่อให้ป่าอุดมสมบูรณ์ตอนนี้ชุมชนเนี่ยก็ได้ช่วยกันป้องกันและดูแลเพื่อให้ได้ป่ากลับคืนมาสมบูรณ์เหมือนเดิม ซี พี เอฟ ก็ได้เข้ามาสนับสนุนในด้านการส่งเสริมอาชีพจะได้ไม่ต้องไปลักลอบตัดไม้ก็ถือว่าเป็นการดี
การสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องสมดุลธรรมชาติเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายหลักที่ ซี พี เอฟ ให้ความสำคัญและลงมือปฏิบัติไปพร้อมกับการฟื้นฟูป่าในโครงการรักนิเวศลุ่มน้ำป่าสักเขาพระยาเดินธงเพื่อให้คนอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน เพราะเรารู้ว่าทุกคำมีความหมาย
ผู้ชมคะในช่วงนี้คนไทยต้องช่วยกันนะคะ ถึงแม้ว่าโควิด สิบเก้า พวกเรายังคงเฝ้าระวังและก็ควบคุม อย่าลืมนะคะ การท่องเที่ยวในเมืองไทยยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ยังต้องการเม็ดเงินจากพวกเรา อยากจะเชิญชวนทุกท่านไปเที่ยวในเมืองไทย สวมแมสนะคะ พกเจลแอลกอฮอล์ ล้างมือให้สะอาด แล้วก็ไปท่องเที่ยวในเมืองไทย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากด้วยกัน อย่าลืมค่ะ คิดแล้วไปให้ถึงนะคะเอาละค่ะ วันนี้ Triple M Magazine ต้องลาจากผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาดีๆ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางทบห้า สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ